สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้พาชมตลาดเด้อค่ะ มาตลาดป่ามาซื้อกล้วยค่ะ พี่น้อง ได้กล้วยเพิ่นจ้าพี่น้องค่ะหวีใหญ่ๆค่ะหวีละสิบห้าบาทนี่ค่ะ พี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็สิพาไปตลาดเด้อค่ะ พาไปย่างตลาดกันค่ะ พี่น้องเบิ่งว่ามีอิหยังในตลาดแหน่ กล้วยไข่ก็งามค่ะ กล้วยไข่หวีละสามสิบบาทสี่สิบบาทค่ะกล้วยน้ำว้ากับหวีละยี่สิบกว่าบาทค่ะ อันนี้ก็กล้วยดิบเนาะค่ะ พี่น้อง ดูคุณยายเพิ่นมาขายของแต่เช้าพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ นี่ก็เป็นตลาด แผงนี่เป็นตลาดผลไม้ค่ะ มีมะละกอสุกค่ะ ด้านนี้เพิ่นก็สิห้อยดอกไม้ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกไม้หลังจากเพิ่นห้อยไว้แล้วเพิ่นก็สิจัดเรียงค่ะ มัดเป็นกำขาย พร้อมทั้งพวงมาลัยเนาะค่ะ ด้านนี้ค่ะ พวงมาลัยเพิ่นก็พวงละสิบบาทจ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะ งามๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงเช้าสิมีตลาดผลไม้ค่ะ มีบักโอมีหยังให้ซื้อราคาถูกค่ะ ในกะลูกละยี่สิบบาทของเพิ่นค่ะ บักโอข่าตะไคร้ใบบักกูดบักพร้าวที่ปอกแล้วค่ะพร้อมทั้งปีกล้วยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นวางในฟุตบาทค่ะไว้ขาย แม่ค้าเพิ่นค่ะ พอสายๆเพิ่นก็เก็บค่ะด้านนี้ นี่คือตลาดเช้า
แข็งแรงแฮงค่ะ
โอ้ต้องใส่อันนี้มันจังมันจังบ่เห็น
ยืนขายของ
มันจังบ่เห็นหน้าเหี่ยว
โอ้หน้าเหี่ยวก็บ่เป็นหยังธรรมชาติธรรมชาติค่ะ แม่น
เออนั่นจักแม่นบ่แม่น
แม่นโอ้สวยเด้อคุณยายบ่ได้ขี้ร้าย
ได้หยังแต่เช้าแต่มื้อนี้บ่ได้ไปวัด
ด้านนี้ก็สิเป็นตลาดผักเด้อค่ะ ตลาดผักหลากหลายค่ะ ฝั่งนี้มีหมดทุกอย่างค่ะ แตงกวาพริก กะหล่ำมะระพร้อมทั้งหัวผักกาดค่ะ หัวแครอทค่ะ บักเขือ หลายๆอย่างค่ะ พวกข่ากระชาย พอดีพาป้าเพิ่นมาตลาดแม่ค่ะมื้อนี้เพิ่นมาซื้อผักก็เลยได้มานำกันว่าสิพากันไปซื้อสาด ซื้อสาดไปนอนวัดค่ะ ว่าสิพากันไปนอนวัดจักคืนหนึ่งวันพระนี่แหละค่ะ วันเข้าพรรษานี่แม่พี่น้อง นี่ค่ะ กระชาย ด้านนี้เพิ่นก็สิเป็นแตงโมค่ะ แตงโมงามๆกรอบๆค่ะเนื้อแดงๆค่ะหน่วยใหญ่ๆของแม่ค้าเพิ่นค่ะ พร้อมทั้งเงาะกระป๋องเนาะค่ะเนาะ พอดีคุณป้าเพิ่นสิมาซื้อสาดค่ะมาซื้อสาดให้คุณยายที่เพิ่นฝากมานำ
หาสัตว์ไปวัด
มาเบิ่งร้าน
ค่ะ
ขายของชำเพิ่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
จ้ะ อืม
ค่ะ อร่อยมากกว่าซื้อกันเลย ทำทีเดียวกัน ไปแล้ว
จ้ะพื้นเท่าใดล่ะนี่
ละร้อย
โอเค
หลังจากได้สาดแล้วก็สิพากันมาเบิ่งเทียนพรรษาค่ะพร้อมทั้งผ้าอาบน้ำฝนด้านนี้ไหมค่ะ ป้าเพิ่นให้มาเบิ่งให้ค่ะก็เลยสิมาซื้อเพิ่นค่ะ เอาไปถวายวัดเนาะค่ะ ถวายพระวันเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะเทียนใหญ่พร้อมทั้งผ้าอาบน้ำฝนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เทียนใหญ่ๆของเพิ่นกล่องละ เพิ่นว่ากล่องละร้อยกว่าบาทค่ะผ้าอาบน้ำฝนกะ ผืนละ
สิบเก้าน่ะ
เก้าสิบบาทค่ะป้าก็ได้สาดแล้วบักโอแล้วป้าก็
โอ้ค่ะ
สิบองค์ยี่สิบองค์นั้นจะคนคนละองค์ละองค์นะ
จะเตรียมกลับบ้านละค่ะ ก่อนอื่นก็แวะมาทางด้านนี้ก่อนค่ะว่าสิมาหาฟักทองเพิ่นไหมค่ะ กับปีกล้วยไปห่อหมกค่ะพี่น้องฟังทั้งพี่ค่ะ ตลาดผักถูกๆค่ะ หาฟักทองก่อนค่ะนี่ฟักทองเพิ่นชิ้นละยี่สิบบาทจ้ะ ที่เพิ่นตัดไว้นี่คือชิ้นละยี่สิบบาทค่ะป้าก็ว่าสิเอาไปนึ่งไหมค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอาไปนึ่งกิน ค่ะ ก็สิซื้อชิ้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
โอเคมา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  <laughs> เขา โอ้จ้า